สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมรถครอบครัว สภาพดีไมล์น้อยนะ ไมล์เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโล จะน่าสนใจน่าซื้อน่าขับขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปรถสวยๆนะครับ ผมอยากประชาสัมพันธ์นิดนึง ใครนะครับที่อยากขายรถอย่าลืมติดต่อเรานะครับ รถดีอยากขาย 0628242551 เราจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงนะ และเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปรถดีๆกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมอู่รถดีอยากขายวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชม MAZDA CX5 2.0S ปี 2017 กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 669,000 บาท รถคันนี้เรียกได้ว่าราคาตอนเปิดตัวเนี่ยราคา 1,330,000 บาท ราคานี้ลงมาเกือบครึ่งหนึ่งแล้ว อีกนิดเดียวนะครับ ก็ครึ่งหนึ่งแล้ว รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ LED มีไฟหน้าที่สามารถปรับระดับแสงสูงต่ำได้ภายในรถ และก็ปรับได้แบบอัตโนมัติด้วย และมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่าระบบ AFS ทำให้เวลาเราเข้าโค้งต่างๆเนี่ยไฟนะครับมันจะมีการปรับเองโดยอัตโนมัติทำให้เรามองเส้นทางได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไฟด้านหลังนะครับก็เป็นไฟด้านหลังที่เป็นแบบไฟแบบ LED พร้อมเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะฮะรถคันนี้ต้องบอกเลยว่ามีพร้อมกับระบบความปลอดภัย 8 เซ็นเซอร์ 8 ทิศทางมาให้ด้วย เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยเส้นสายต่างๆ มีท่อคู่ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ต้องเรียกได้ว่าการดีไซน์มัดกล้ามต่างๆ การดีไซน์ไฟ การดีไซน์รูปลักษณ์ของมันนะ ดีไซน์ออกมาได้สปอร์ตมากๆ และรถคันนี้มาพร้อมกับ Max 4 ล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย ทำให้เวลาเราถอยหลังเนี่ย เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไปอีก รถคันนี้นะครับ การออกแบบเนี่ย ภายในเองเนี่ยก็ออกแบบมาให้มีกลิ่นอายสไตล์ยุโรป ไม่ว่าจะเป็นผิวสัมผัสต่างๆ เส้นสายต่างๆ แล้วก็สีดำที่ตัดกับสีเงินที่เป็น metallic ทำให้รถคันนี้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นไปอีก พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน 3 ก้าน ที่เรียกได้ว่าสามารถควบคุมอะไรต่างๆ ได้ครบครันมาพร้อมกับ Cruise Control ด้วย หน้าจอนะครับเป็นม่านจอแบบมัลติมีเดียสามารถที่จะฟังวิทยุ FM AM ฟัง CD ได้ และสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ไม่ต้องห่วงเลยนะ รถคันนี้มาพร้อมกับตัว command ทำให้เวลาที่เราจะต้องการปรับข้อมูลดูข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้จากตัว command ตัวนี้เลยนะครับ และมีปุ่มแบบ park แบบไฟฟ้ามาให้ด้วยนะ รถคันนี้แอร์นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้เย็นสบายไม่ต้องห่วงเลย สามารถปรับได้แบบดิจิตอลด้วยปุ่มเปิมต่างๆ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ รถคันนี้นะครับทางเต็นท์เนี่ยนอกจากที่จะ อยู่ในสภาพที่ดีแล้วนะครับ เขาจัดสรรมาให้เราอยู่ในสภาพที่ดีแล้ว เขายังกล้ารับประกัน 6 เดือนหรือ 25,000 กิโลสำหรับเครื่องยนต์และเกียร์อีกด้วยทำให้ท่านซื้อไปเนี่ยหายห่วงอย่างแน่นอนนะครับ ปุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Push Start ปุ่มเรื่องของการปรับกระจกต่างๆเนี่ยก็เห็นได้เลยนะครับว่าเขามีความใส่ใจในการทำงานตรงนี้มากทำให้ปุ่มต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้มากๆ รถคันนี้เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีฉีกไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นและเบาะตรงนี้นะครับสามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้ 8 ตำแหน่งนะทำให้เราสามารถที่จะปรับเบาะให้เข้ากับ การลักษณะการนั่งลักษณะของรูปร่างของเราทำให้เรานั่งสบายมากยิ่งขึ้น ด้านหลังเองนะครับเบาะก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ ตัวเบาะเองเนี่ยสามารถที่จะปรับตำแหน่งต่างๆ เพื่อให้เราสามารถบรรทุกของได้ ทำให้ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะจุของไปเที่ยวปิกนิกกับเพื่อนไปเที่ยวที่ต่างๆ กับเพื่อน หรือว่าเราจะขนของเนี่ยทำได้สะดวกสบายมากๆสำหรับรถ CX5 2.0S คันนี้นะ รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะเบนซินขนาด 2,000 ซีซีที่รีดแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 210 นิวตันเมตร รถคันนี้สามารถจุน้ำมันได้ 56 ลิตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เบรกด้านหน้าของรถคันนี้มาเป็นดิสเบรก เบรกด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นกัน ระบบการสั่นสะเทือนของรถคันนี้ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นระบบการสั่นสะเทือนแบบ MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ multi-link สังเกตนะครับ เวลารถยุโรปต่างๆเองก็เช่นกัน ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเขาจะใช้แบบ multi-link ทำให้เวลาที่เราเจอทางขรุขระต่างๆเนี่ยมันจะนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นไปอีก ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ รถคันนี้คือรถ MAZDA CX5 2.0S ปี 2017 กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 669,000 บาท สนใจนะครับ โทรด่วนนะ 0628242551 รถคันนี้ไมล์เพียง 80,000 กว่ากิโลด้วย และถ้าเกิดท่านเป็นคนที่ชื่นชอบรถมือสองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ